ค่ะเพราะว่าหลายรสาติาทค่าจาชรบกันด้วยเทียมด้วยแล้วก็ชอบำเป็นพิเศษค่ะสวัสดีค่ะขออ,อนุญาตคานะคะเออน้รัรนะคะวันนี้เวอร์รีท นยสวัสดีค่ะวันิี้เราอันแร้สำนักงานนะคะคาถามแรกนะคะ What is your favorite Thai food เออที่ชอบอาหารไทยอะไรคะชอบก้มยำกุ้งค่ะส่วนคถามที่ส,น,สน,นะคะ Why do you like i ที่ชอบก้งยกุ้งเพระอะไรคะเพราะว่ามีรสชาติที่เผ็ด แล้วก็โดยส่วนตัวเป็นคชอบทานชาชีมันแบบว่าแซ่บอย่างเงี้ยแล้วก็ต้มยำกุ้งอะเป็นเหมือนทานง่ายแล้วก็โดยส่วนตัวคือเป็นคนที่ว่าปรุงอาหารก็คือต้มยำกุ้งอะสามารถแบบว่าทำเองได้เงี้ยเป็นเมนูที่ว่าไม่ยากอะไร่ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้หนูขออนุญาตัมภา์นะคะคำถักแรกนะคะ What is your favorite t h a i food? เออชอบอาหารไทยอะไรคะ คำถามแรกนะคะ What is your favorite Thai food? ชอบอาหารไทยอะไรคะชอบแกงส้มครับคมค่ะคำถามที่สองนะคะ Why do you like it? ชอบแกงส้มเพราะอะไรคะชองต่างนานามีคนใต้ได้มันเดียวก็เป็นคนใต้ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะดีค่ะ What is your favorite Thai food? I like to eat แกงส้ม Why do you like it? Because it's mellow taste. What is your favorite Thai food? I like to eat Pad t i a i Why do you like it? Because it has a delicious flavor. What is your favorite Thai food? Why do you like? What is your favorite Thai food? My favorite Thai food is g ก t s o ส้ม Why do you like it? It tastes good, spicy, and sour. Thank you. What is your favorite Thai food? My favorite, Gangsom. Why do you like it? I like spicy. Thank you. you what? what is your favorite Thai food? Gangsom. Why do you like it? Hollow Thank you. What's i your favorite Thai food? I like แกงส้ม Why do you like it? มีรสชาติเปรี้ยวอร่อย Thank you. Thank you. คุณค่ะ What is your favorite Thai food? My favorite Thai food is กะเพราหมูกรอบ Why do you like it? Because the taste is unique. Thank you. What is your favorite Thai food? คุณชอบอาหารไทยอะไรผัดกะเพรา why do you like it? ค uh ุณชอบเพราะเหตุผลอะไรรสชาติกลกมกล่อมค่ะค่ะ local food sour soup m a d e of t a m a r i n d paste originated in north eastern Thailand อิสา which influencer from Laos in in e r in to various original style and is now one of thailand most famous dishes known from its balance with sour salty and spicy flavor ingredients 200 gram fish or shrimp 500 milliliters water 2 tablespoon sour curry paste แกงส้มเพรส1ช้อนโต๊ะพฟิกซอส1ช้อนโต๊ะปาล์มชูการ์2ช้อนโต๊ะเทมเปรินจูส200กรัมเวจิตถุดิบกรีนปาปายาลองบีนออแคมบิชแทนคิวว o ธีทำ 1. water in a pot and add the sour Curry paste. Stir until dissolved. 2. And fish or shrimp and let in cook. 3. Season with fish sauce, palm sugar, and tamarind juice. And just to taste. 4. And vegetable and simmer until tender. 5 self harvest streamline thank you international food spaghetti history spaghetti originated in italy influenced by ancient roman and arab technique made from durum wheat it became a global staple served with sauce like marinara and bolognese อินกรีดเดียนสปาเกตตีกราวบิสออพอกชเมทัลซอสแอนเนียนตะลิกออ liv ออยสออสเพปเปอรชามิชานชีสฮาวทูค o กวันบอยพาสต้าคุกสปาเกตตีอิสซับทิดบอยลิงวอเตอร์อันเทนอันเดนเต่เดนเทรน คุกมีดซอสมีดกระหริกแอนซอฟอีออนในออลิฟออยด์แอนกราวมีดแอนคุกอันที่บราวทรีเมกซอปพวออินโทเมทอลซอปซีซั่นวิทซอปแอนเปเปอร์แอนซิมเมอร์ for ten to fifteen minutes four combine mix the cook pasta with the salt or serve the salt on top five g a r n i s h s ป r i n k l e วิธพาร์เม s านชีส e อ e ด์เอน n อยอินโทรวิวอีส์เม e ์ e รีเฟร์แก because of its unique balance of spicy, sour, and savory flavors which make it refreshing and appetizing. Additionally, i t is a healthy dish. ริชอินเวสต์เทเบิลแอนด์โปรตีนแอนด์ริเพอร์เซนต์ออร์เทนติกไทยโกลบอลแอสเซ็ปเทชันโมดิฟายเรซีพีทูชูสโลเคอล์เทสไวท์มีเทนนิงออร์เทนติซิตี้เมคกิ่งอิสมอลแอ็ทเทนซิเบลโซเชียลมีเดียแอนด์อินฟลูเอนเซอร์ยูชูสบ็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์และโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่ใช้เพื่อโชว์เคสอิสรภาพของร้านอาหารทั่วโลกร้านอาหารแอพพิเอ็นชันและเคสไทยร้านอาหาร abroad ที่ใช้เพื่อสร้างส้มและโปรโมทอิสระเป็นสัญลักษณ์